วันนี้พาเพื่อนๆมาชมและชิมร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นร้านหนึ่งในตัวเมืองสุรินทร์ก่อนอื่นขอบอกเลยว่าแต่ละเมนูรสชาติแซ่บมาก ใช้คำว่าแซ่บปานว่าตำบักหุ่งเนาะ มาถึงร้านประมาณเที่ยงพอดี สั่งมารัวๆเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วเนื้อกรอบเด้งราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเมนูชุดรวมซาซิมิ ที่มีเนื้อปลาแซลมอน และเนื้อปลาทูน่าที่สดและหวานเคี้ยวกรุบเสิร์ฟคู่กับปูอัดและปลาหมึกเมนูนี้เลย รสชาติเด็ดแซ่บเข้มข้น นั่นก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วราดน้ำจิ้มซีฟู้ด แซบไม่แซบดูเอาครับจานนี้หมดก่อนเพื่อนเลยเด้อ ส่วนเมนูนี้ต้องมีเบิ้ลสองครับ รสชาติจัดจ้านมากนั่นก็คือยำปลาแซลมอน เมนูต่อไปหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วรสชาติกลมกล่อมเนื้อแทบละลายในปาก ส่วนกระดูกหรือก้างแทบไม่ต้องเคี้ยว เมนูทานเล่นก็มา ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่ากรอบๆแสนอร่อย และเกี๊ยวซ่าที่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเอง ส่วนนี่คือกิมจิเมนูโปรดของผม บางคนก็บอกว่ามันคือส้มผักบ้านเฮานี่แหละ โอ้ยทั้งรีวิวทั้งน้ำลายแตกเด้อ ส่วนตัวชอบกิมจิอยู่แล้ว confirm ว่าอร่อยกว่าที่เคยกินในห้าง ซูชิก็อร่อยคำใหญ่ๆเด้อ มีให้เลือกทานได้ตั้งหลายหน้า นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายให้เลือกทาน พนักงานก็บริการดี มีทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และ à la carte คนรีวิวนี่แค่แวะมาชิมไปกลับก็เกือบ สี่ร้อย กิโลเด้อ ร้านมีชื่อว่าชินโชกุเจแปนิสตั้งอยู่ในซอยข้างโรงพยาบาลสุรินทร์อย่าลืมแวะเวียนมาชิมกันได้นะครับ